เพราะนั้นปฏิบัติการตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยที่เคลื่อนเนี่ย
ครับ
คือการเพิ่มพลังให้กับรัฐบาล
เพิ่มนะเพิ่ม
เพิ่มพลังเลย
มีทั้งเพิ่มพลังมีทั้งเป็นจุดแข็งและมีทั้งเป็นจุดอ่อน
ถูก
มาดูจุดแข็งก่อนพี่ช้าง
ก็จุดแข็งคือมีบารมีทางการเมืองและก็ข้าราชการภาครัฐนะ
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ
ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อถือศรัทธาไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะแต่อย่างน้อยเชื่อถือศรัทธา
เชื่อถือศรัทธา
มากกว่าคุณเศรษฐา นะ
ต่อมา
มีความ อะไร connection นะทุกระดับเลยนะครับทุกระดับเป็นมือประสานรักษาผลประโยชน์ได้เก่ง
ถูก เก่ง
เป็นนักรัฐศาสตร์
ใช่
รู้จักแจกแจงแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่า
อะไรอีกทีสิ
รู้จักแจกแจงแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้แบบว่าไม่เกิดปัญหานะครับ
นี่ ใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ใช่นี่คือ
ใช่
ใช่เหรอ
ข้อดีคุณทักษิณเลย
ตอนนี้นี่นะมีการแบบว่าทะเลาะกันของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ คุณทักษิณคนตัดสิน
เขาเรียกเป็นเจ้า
ใช่
มือแจกไพ่เหรอ
ประมาณนั้น
ไม่ใช่
นะครับมีความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจ นี่กล้าตัดสินใจไหม
เห็นไหมล่ะ
ก็หลายเรื่องก็กล้าตัดสินใจผิดพลาดไม่ผิดพลาดอีกเรื่องนึงนะ
มีพลังดึงดูดในตัวสูง
ใช่ ทุกอนูคุณทักษิณเวลาเคลื่อนเนี่ยนะแรงดึงดูดจะพุ่งไปหาคุณทักษิณเสมือนเป็นไข่แดงอะครับ อันนี้จุดแข็ง
อันนั้นมองถึงจุดแข็งมาทุกคนฮะทุกอย่างมันมีจุดแข็งและจุดอ่อนนะ
เหรียญมีสองด้าน
จุดอ่อนพี่โอ
จุดอ่อนคุณทักษิณต้องยอมรับในสภาพเรื่องหนึ่ง
ครับ
คุณทักษิณกำลังถูกมองว่าเป็นอภิสิทธิ์ชน อันนี้
อันนี้พูดถึงกันเยอะ
ปฏิเสธไม่ได้เลย
คุณอภิสิทธิ์มาชน
แก้ ไม่แก้ยังไงได้บ้างเรื่องนี้คุณทักษิณต้องทำอะไร
แก้ไม่ได้
จุดอ่อนนี้คุณทักษิณทำอะไรแก้ไม่ได้เลยเหรอเพราะมันผ่านไปแล้ว
มันผ่านไปแล้ว
วิธีแก้คือทำจุดแข็งให้สำเร็จ
ทำจุดแข็งให้สำเร็จ
ให้จุดแข็งมากลบจุดอ่อน
ถูกต้อง
ถูก
ให้คนน่าเชื่อถือ
ต่อมาคุณทักษิณตัดสินใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่เร็วมาก
คือการกล้าตัดสินใจในตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งแต่อีกด้านหนึ่งการตัดสินใจ
มันเป็น
บางส่วนเนี่ย
เส้นบางๆไง
ใช่
มันคาบเกี่ยว
ระหว่างกล้าตัดสินใจ
มันเส้นบาง
เหรอ
กับบางทีเร็วไป
ๆแล้วคุณทักษิณมีฐานก่อนตัดสินใจมีฐานข้อมูลในสิ่งที่ close up เนี่ยมันทำให้ตัดสินใจบางครั้งมีปัญหา
จุดอ่อนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะการเลือกตั้ง 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเพื่อไทยกำลังขายคุณทักษิณแต่แน่นอนครับตอนนี้ voter ต่างๆมีคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะเห็นได้จากผลของ voter ก้าวไกลเนี่ย คนรุ่นใหม่ชื่อทักษิณขายไม่ออก
เขาเลยเปลี่ยนเป็นชื่อโทนี่ไง
เขาจำ
เขาพยายามเปลี่ยนตัวนี้จาก72 เป็นนั่นแหละนะเป็น 27
27
พี่วีคนวัย10 ปีในอดีตไม่เคยรู้คุณทักษิณ
คนคือ voter ไอ้ครั้งแรกนะ
ใช่
เอาเรียกว่าคนอายุ30ต่ำลงมาเนี่ยนะ
ตามลงมาเลยเหรอ
อายุ30ลงมาเนี่ยนะ
เขาไม่เห็นความเรื่องที่คุณทักษิณตอนบริหารใช่ไหม
ไม่ เห็น
เพราะ
ไม่
ไม่มี
คุณทักษิณหายไป
เห็น
ประสบการณ์ร่วม
17 ปีอะนะ
ใช่
ไม่มีประสบการณ์ร่วม
ไม่มีประสบการณ์ร่วมเลยนะ
นี่ก็เป็นปัญหาเพราะ
จะแก้ยังไงล่ะครับคุณบักบั่นบุญเลิศครับ
คุณทักษิณเนี่ยเคยทำมาแล้วโทนี่จำได้ไหมกระฉับกระเฉงกับคุยกับคนรุ่นใหม่รู้เรื่อง คุณทักษิณต้องแสดงบริบทนี้ออกมา
แล้วการให้
หนึ่งต้องเอาลูกสาวเนี่ย
ได้ไหม
ใช่
เข้าไป
แก้ได้ไหมไปเสริมทัพได้ไหม
ปัญหาคือตอนนี้ลูกสาวต้องแบบว่าคลุกคลีตีมงกับคนรุ่นใหม่มากขึ้น
ให้มากขึ้น
ไม่ใช่คนรุ่นใหม่ในพรรคนะแต่คนรุ่นใหม่ๆที่อยู่ตาม ที่ต่างๆชุมชนต่างๆเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เพื่อไทยเขารู้ว่าชื่อทักษิณอาจจะขายในแง่ของไม่ได้แต่ว่าในแง่ของการไปบ้านใหญ่เนี่ยคุณทักษิณจัดการได้
มากขึ้น
แน่นอน
แต่ว่ากระแสเนี่ยกระแสในการโหวตของคนรุ่นใหม่เนี่ยลำบากเพราะรอดูคุณอุ๊งอิ๊งนะกว่าถึงปี 70 ว่าระยะทางนี้จะทำยังไงต่ออ้าวต่อไป
ถูก
การเมืองเพื่อใคร
จุดอ่อนอีกตัวหนึ่งคือการเมืองในเพื่อไทยเนี่ยตกลงเขาตั้งคำถามว่าตกลงเพื่อใคร
เอ้าทำไมก็เพื่อไทยไง
เพื่อใคร
เพื่อไทย
ในความหมายของเขาตกลงเพื่อ
อ๋อ
ทักษิณเพื่ออุ๊งอิ๊งเพื่อชินวัตรหรือว่าเพื่อใคร
ต้องบอกแบบนี้นะเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นแกนนำรัฐบาลครั้งนี้อุดมการณ์การเคลื่อนนี่ค่อนข้างชัดเจน่
นี่ ใช
การเคลื่อนของเพื่อไทยชัดเจนนะ ก้าวไกลก็ชัดเจนนะ หลายๆพรรคก็ค่อนข้างชัดเจนแต่พอกระโดดข้ามขั้วเนี่ยกระโดดข้ามขั้วเนี่ยอันนี้เริ่มลำบากนะ
เนี่ ยคือคำถาม
เริ่มมัวนะ
พี่วีอีกจุดหนึ่งนะเพื่อไทยพี่ช้างบอกว่าสมัยเดิมโดนบ้าน111
ครับ
ครับบ้านเลขที่
โอ้โดนเลย
เพื่อไทยเนี่ยถูกสอยจนปัจจุบันคนที่อยู่ในพรรคเนี่ย
111
พูดง่ายๆคือบุคลากรที่มีเนี่ยเป็นบุคลากรระดับ3แล้ว1ถูกสอย2ถูกสอย3ประคองพรรคอยู่
เพราะนั้นเพื่อไทยก็พูดตลอดว่าก้าวไกลที่ไปเจออยู่ยังน้อยเมื่อเจอกับเขาเขาได้เจอมามากเพราะฉะนั้นต้องกลับไปทบทวนเรื่องอุดมการณ์ทิศทางการเมืองของเพื่อไทยว่าตกลงจะเคลื่อนแนวอุดมการณ์แบบไหนเพราะพรรคคู่แข่งอย่างก้าวไกลเนี่ยเขาชัดเจนมาก
ใช่
การเมืองเพื่อใครเป็นจุดอ่อน
ใช่
เพื่อไทยเท่ากับชินวัตรไม่ต่อเนื่อง
อันนี้ก็เป็นจุดอ่อน
เอาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ในจุดแข็งจึงมีจุดอ่อนไง ว่าตกลงเป็นพรรคของครอบครัวหรือเป็นพรรคเพื่อชินวัตร แต่เพื่อไทยเขาก็มียีนของเขานะ
ครับ
ยีนในกระบวนการทำงานของประชาชนเขามียีนของเขาอยู่นะ ผลสัมฤทธิ์เขามีนะ
ก็ว่าไป อีกส่วนล่าสุดคือผลพวงที่เป็นจุดอ่อนมาจากที่กระโดดข้ามขั้วที่บอกเมื่อกี้ฮะ
นี่ไง
มาทำตอนแรก MOU กับก้าวไกลสุดท้ายมากระโดดข้ามขั้วมาจับมือกับ ฝั่งของอนุรักษ์นิยมตั้งรัฐบาล
MOU เขามีไว้เพื่อบันทึกความตกลงร่วมกันฉีกเมื่อไหร่ก็ได้
No ก็ไม่มีสัตยาบันทางการเมืองสัตยาบันมีไว้ฉีกนะอันเนี้ยมันเกิดมาแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิด
ใช่
ฉีกตอนไหนบ้าง
นะ ตอ
ในฐานะที่คุณสมชายทำข่าวมา50
นที่ชัดเจนที่สุดเนี่ย
ปีเนี่ย
ตอนที่ชัดเจนที่สุดเนี่ย
ที่ไหน
2540
อ่า
240
ตอนที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกเนี่ยแล้วมี
40 โจลิต
อ่า
การเซ็นสัตยาบันร่วม
อ่า
ที่จะผลักดันนะตอนนั้นพรรคความหวังใหม่พรรคชาติพัฒนาจะผลักดันพลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกแทน
อ่า
พลเอกชวลิตแต่สุดท้ายคุณชวนมา
แล้ว
คุณชวนมาเพราะมีการฉีกสัตยาบัน
เออใช่
มาหนุนคุณชวน
เออ
MOU สัตยาบันมีไว้เพื่อฉีก
เพื่อฉีกใช่ไหม
ทางการเมืองนะ
บันทึกข้อตกลงร่วมมันไม่มีผลผูกพัน
มันถึงข้อตกลงมันถึงก็ลง
คุณทักษิณเคลื่อนมันมีอีกตัวหนึ่ง
อ้าว
คือค้ำยันเสถียรภาพของรัฐบาลใช่หรือไม่
ใช่ไหม
ใช่ไหมตอนนี้ถามว่ารัฐบาลที่มีพรรคร่วมเนี่ยเข้มแข็งไหมพี่ช้าง
ไม่เข้มแข็งอ่อนแอ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและก็เลขาธิการพรรค ที่เดินเกมอยู่เนี่ยค้ำยันได้ไหม
ครับ
ไม่ได้
ใครค้ำยันได้
อ้าวตอนนี้ต้องอาศัยพรรคร่วมอ่ะ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่คุณทักษิณเนี่ยนะก็มีต้องประสานงานสองฝ่าย
ถูกต้อง
ฝ่ายหนึ่งคือจัดทัพในเพื่อไทยลุยบ้านใหญ่อย่างที่บอก
ถูก ใช่
นี่ผมว่าหลังจากสุรินทร์เฮ้ย14 กรกฎาคมวันก่อตั้ง
วันก่อตั้งพรรคไทยรักไทย
พรรค ไปสุรินทร์เนี่ยหลังจากนี้
อ๋อมีความหมายนะ
ไป
วันก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและเป็นวันปฏิวัติฝรั่งเศส
คือตอนก่อตั้งไทยรักไทยก็เคยถูก
นี่
ฝั่งนะอนุรักษ์นิยม conservative สุดๆเนี่ยนะสุดขั้วเนี่ยเคยแบบกันแน่กันแหนเพื่อไทยแล้วว่าเนี่ยไปเลือกวัน 14 กรกฎาคม
นักนิยมเนี่ย ว่า เลือก วันปฏิวัติฝรั่งเศส
ไปวันฝรั่งเศสก่อนหน้านี้จำได้ไหม
เนี่ยทีนี้เนี่ยบอกแล้วนะว่ามันพอการเมืองความเสถียรภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลและตอนนี้คุณเศรษฐาอ่อนแอพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มเข้มแข็งและยิ่งไปยึดสภาสูงเข้าไปเนี่ย
สภาสูงก็มาเนี่ย
ปั๊บเนี่ยแล้วก็มีการจับมือกันสองพรรคด้วยนะ ในรัฐบาล
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนว่าคุณทักษิณเนี่ยก็คือกระชับ ขยายบารมีขยายฐานเสียงในเพื่อไทยอีกฝั่งหนึ่งก็คือการประสานในพรรคร่วมรัฐบาล
ถูกต้องเพราะบารมีในการประสานพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณเศรษฐาต้องยอมรับว่าไม่มีนะ
นี่
คุณศึกษาก็บริหารไป
ในแง่บริบททางการเมืองต้องยอมรับนะ
นะ ลองภูมิทำได้ไหมลองภูมิทำประสานได้ไหม
ได้
ได้
ได้นะ
แต่คุณทักษิณคือตอกย้ำหัวหมุดครับ เพราะฉะนั้น
คุณ ภูมิธรรมออกหน้าคุณทักษิณอยู่ข้างหลัง
ใช่
แต่ในฝั่งของฝ่ายบริหารถามว่าเพื่อไทยคะแนนจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ฝั่งรัฐบาลด้วยการบริหารงานของรัฐบาล